อืมใส่ออกไปครับ
ถ้าเขาไม่ตีสองลูก
พี่เปียกอำนาจครับ อืมเข้าสู้มาสวยงามนะเปลี่ยนนะ อืมได้ออกไปครับสองแต้ม
ต่ำเลยต่ำตัวไม่ถูกยกไว้ก่อน
เปียกคู่พี่เอกครับเป็นชูตติ้งสวยงาม สวยงามเปลี่ยน อืมสองแต้มครับ
ต้องดอกข้าม
โอ้ แล้วผมสวยครับ อืมแต่ขึ้นมา โอ้แต่เอาไปสองแต้ม มาว่ะ อืมผมพี่เบียร์ สวยงามเปลี่ยน อืมสกิดสกิดยังไม่เปลี่ยนนะ
ตรงตรงมันจะยากไป มุมมันจะยากไปง่ายกว่า
โอ้ มาวะ
ตังไปยืนทางนี้บัง ไม่เห็นลูกเลย กำลังงงว่าจะทำไงอยู่ เดียว เหลือค่าค้างลูก ต่อหน้า
อืมสวยงาม อืมนิดเดียว
ตีอะไรไม่ตีกัน ตีแกน ไม่ตีลูกอ่ะ ตีลูก
โอ้ต่ำนิดเดียวครับ
ไม่ตังมันตีไม่ค่อยเบี้ยวไงผมเลยตีลูกตีกัน
อาจจะเปลี่ยนลูกเมื่อกี้ อืม
ว่าจะรอดเฉย
โอ้แต่แก่นขึ้นบนแล้วก็จบเกมนะครับ
ไม่ถ้าลูกแรกชน